ต้นทุนต่ำนะคะคุณพี่รุ่นนี้ต้นทุน สิบ บาทเท่านั้นค่ะ เสื้อสาวอวบป้ายมงกุฎเหลืองของเราโอ้โหนี่ หัวผ้าสวยๆแบบนี้พี่ๆแยกทำกำไรกันด้วยนะแค่ขอไว้แม่ๆหน่อยนะคะ อกจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บวกลบเป็นงานรวมเนื้อผ้าเลยค่ะ งานรวมวัยผู้ใหญ่นะ ใครจะลงตลาดเช้านะคะ ตลาดเย็นไลฟ์สดออนไลน์ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์นะ งานโดยรวมเขาสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยค่ะ อย่าลืมคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะจ๊ะทุกคน ในกระสอบเขาก็มีหัวผ้าน้ำสองหางผ้านะ ยกไปอ่ะคัดได้สัก แปดสิบ ตัวร้อยตัวก็พอแล้วนะทุกคนใครอยากขายงานกระสอบนะคะ เพราะเราไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้นะจ๊ะ ตัวไหนสวยมากเราก็ขายแพงหน่อยนะ ตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพความสวยงามได้เลยนะคะ บางคนเขาก็กำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ คัดหัวผ้าแล้วอย่าลืมรีดนะทุกคนจ้ะสำคัญมากแม่นี่ บางคนอาจจะขายหัวหัวผ้าได้สักหกเก้านะ ใครขายเก่งๆอาจจะได้เจ็ดเก้าพวกนี้ราคาพี่ไม่มีตัวกำหนดนะคะ พี่สามารถตั้งเองได้เลย ดูจากสถานที่ที่เราขายด้วยนะ ว่าเราแบบว่าสามารถไปได้ถึงราคาเท่าไหร่นะคะ เรามาดูงานสีพื้นกันบ้างทุกคนในกระสอบมันก็มีสีพื้นลวดลายสีสันนะคะ มีแขนสั้นแขนยาวแขนกุดให้พี่ๆไปคัดแยกกันอีกทีนะ